โอ้แก๊บ
ยังไง
ฟาดจะเสียนสิได้เนื้อได้หนังอย่างเออเข่าไหม ก็สิได้อย่างนี้น่ะ
เอาแบบได้เนื้อได้หนังใหญ่
ได้เนื้อได้หนังนอนบ่ถือน่ะฟาดแบบนั้นน่ะ
ถ้าผมจะ ฮะ ไม่ไหนกี่บาทเราก็อยากได้เนื้อได้หนังดิหันหลังมา
ฟาดให้มันได้เนื้อได้หนังตัว
บ้าบ่เดียว
โอ้ยมันบ่แม่นตีเขา
ผมบอกว่าได้เนื้อได้หนังยืดยืด
โอ้ยหามือมันเจ็บ เขาให้ตีเขาเขาไม่ได้มาตีคน
เขาบอก
เป็นบ้าสิ
ผมรู้เรื่องเลยว่า
เฮ็ดเป็นบ่นี่เฮ็ดเป็นบ่นี่
ได้หนังดิ
เฮ็ดเป็นบ่
ได้ยินข่าวว่าสาวคนนี้นะครับ เป็นมวยมาก่อนนะครับ
ฟาดให้มันมีเมล็ดออกมาเยอะๆ
สาวคนนี้เขาเป็นมวยมาก่อนนะครับ แล้วมาดูกันว่า
ไหน
มวยวัด
เหลือตั้งเยอะ
หรือมวยบ้าน
ออฟมีทักษะเยี่ยมเลย
ง่ายๆนะครับผม นี่มันจะมีตรงนี้
เจ๊กี้หนูทำอะไร
ให้มันอยู่ มันดึงยังไงดึงไหน
สายแนนสายแนน
อ๋อคะ
นั่นไม้อยู่นั่นเหลืออันนึงไปมาดูกันว่า
อยู่ตลอดเลย
เธอจะเป็นมวยจริงหรือเปล่านะครับเธอบอกว่าหนูเคยฟาดพี่สิงห์เบื้องการจับเข่าของเธอก่อนเนี่ย
อันนี้ทำหรือยังนี่
ยัง
อันนี้ยังไม่ทำใช่ไหม ฟาดอย่างนี้ก่อนนะคะชืด
ปึ๊บ เนี่ยเอาเข้าเน็กความ ปั๊บปั๊บ
ออกสิ
ออกสิเขาจะฟาด ปึ๊บดูนะครับ
ออกไป
ออกไปเอา
เข้าใจไหม
มันจะออกได้ไงหลักการความเป็นจริงอ่ะมันติดเชือกอยู่มันจะออกไปได้ไงวะเนี่ย
ขวานเจ้าแม่เอ้ย
เชือกออกไป
ในละบ้านฟาดจังสัน เอา ไปนาคาแล้ว
เลี้ยงออกเลย
โอ้ย
ทางขามันออก
มันเป็นหรือว่าเป็นสายแน่เอาดีๆดู
เป็น
เป็นฟาด ปั๊บเอา ฟอนเดียวพระท่านใดน้ำมวยอยู่เขาฟาดไปพุละฟอนสองฟอนแล้ว ปึ๊บ เสร็จแล้วปั๊บ แล้วครับดูอีกนะฮะ อัพ ปึ๊บ โอ้ยตัวกันเด้อ ตัวกันแล้วดิไปสอนไปสอนปลาไทยฟ้าบ่คือหรอกไม่ได้กินดอกเขามื้อเนี่ย
บ้านแนนทำแบบนี้นะ
บ้านเนี่ยทำแบบนี้แต่บ้านเขาไม่ทำกัน
เอาว่ามันกินดิ
เออ
จับไม้ อันนี้ข้างในโอ้ยเอา สวัสดีครับ ลง ลงแล้วก็เอา โอ้ยเป็นตัวมาแม่ตัวมันตีนี่มาหอดที่ตะกองเที่ยง
ไป
มันไม่ความเรื่องนี่
เอาผ้าข้างบน
ตัวมาฟาดเขาไหม
รู้ผิดตรงไหนป๋า
เดียว
บ่แม่นฟาดเขาก่อนออกซ้อมแบบว่าร่างกายก่อน
เออเอางัด
ตัวมาแม่ก็เลยแม่น้ำพื้น วันนี้มาฟาดข้าวครับฟาดข้าว
บ่แล้วดอกมื้อนี้
เป็นบ่แม่น ไม่เห็นป่ะครับ อันนี้
คันไหนเลยคันไหนเลย
อยู่นี่นะ
ครั้งแรกนี่ ผมเคยเห็นเลยเคยได้ใส่ รถ
เกี่ยวมันสิ
อันนี้มันก็เป็น
ประเมินได้ขายได้มัน 200-300 ครับ
บ่ได้เครียด ไม่ได้เครียดที่นี่เด้อ ไม่เครียดให้ไผ ตีเขาก็ตีผู้เดียวได้ล่ะ มันก็บ่ได้หนักปานนั้นเด้เพียงบ่ได้ตีสองคนสองคนน่ะ
ค่อยเว้า
เนี่ยตีผู้เดียวมันก็ออกตีผู้เดียวมันก็ออก นะ เนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาตีสองคน มาเป็นคู่ดอกเขาหุ้ม
Okay. Yeah.
ถึงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าในอนาคตเด้อครับผม สันรับผมเป็นลูกเขยน่ะ พ่อกับแม่สิบ่ได้มีเรื่องเฮ็ดนาเลยเด้ เพราะว่าหยังวะเท ผมสิขายออกให้เบิดนะครับผมหน้าพ่อหน้าแม่มีเท่าใดผมขายออกให้เบิดนะครับเนื่องด้วยผมย่านพ่อกับแม่เมียเนาะนะครับผมหน้าพ่อกับแม่หลายๆเนี่ยขายออกนะครับแล้วเขาสิมาใส่เงินนำกันนะครับผมก็สิไปอยู่ไปกินน้ำลูกสาวแม่นั่นละฝากไว้คิดขอบคุณครับ
วันนี้เรา ลากิจนะครับจากการเป็นแรปเปอร์นะครับมาเป็นชาวนาวันหนึ่ง นะฮะนี่คือชุดยูนิฟอร์มของเรานะครับผม ที่ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ กางเกงขายาวเพราะ มันจะคันนะครับหลังจากตีเสร็จตอนกลางคืนนี้ก็ต้อง save ตัวเองไว้ มาตีข้าวกันครับทุกคน
มาดูมามันแท้ เนี่ยสีเลื่อนตัวนี้ เบิ่งไปเบิ่งมาเจ้าก็งามกันนั่นแหละเย่ ดี งาม คือเคยเห็นเจ้าในปกเขามาพอตัวจริงก็เลยยังเลยไหมไม่คิดว่าจริงงามมันนี่งามครับ นี่ ครับ เกิดมาไม่เคยพอผู้ใดงามมันนี้เชีย แบบ ไอ้เนาะ ฉันนั้นมาอยู่ค่ายเดียวกันเคยจีบเจ้าเลยด้วยนี่ จีบมันอีหลีแบบ งามครับ เม็ดเมียสีเลียนมึงนุ่มมันให้มันขาด ตีเขาเฮ็ดหน้าแม่ ผู้ใดก็อยากได้เด็กผู้หญิงแบบนี้ เออ อ่อนซ่อนครับอ่อนซ่อนครับ
เบิดแล้ว
มี200ป่ะ
เบิดแล้ว
ค่ารถเนี่ยไปเนี่ย
เบิดแล้ว
นี่เด้
เบิดแล้ว
เดี๋ยวคอยเกลือไปจำก็ได้ โอ้ยสุดยอดอีเหี้ย งามคักเจ้า ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ย
ถ่ายแล้วเหรอแม่นบ่
ว่าได้เจ้าอย่างได้อย่างเลย
เอ๊ะ
ฮะ อันไหน เออขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆมีโอกาส ติดมารับใส่ไหม
เอ๊ะ
ไหน ผมไม่ได้ดังวันนั้นเพราะอยากจับมือไปเนาะ โอ้ แฟน ไม่กัดลืมเนาะตัวว่าเอาแต่นี่มา
เอ๊ะ
ยังอีก มาขอเบอร์เด็กยุคใครเดียวกันนะเพิ่งก็ได้เป็นประเด็นอีก
โทรศัพท์กู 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 ไปไปไปก็ไปไป
อยู่นะ
อย่าได้ยินข่าวว่า ไปหาโรงพยาบาลเลย
ผมคิดว่าไป